กรณีคุณซิงซิงหรือหวังซิง นักแสดงชาวจีนครับที่หายตัวไปในชายแดนไทยเมียนมาเมื่อวันที่ สาม มกราคม แม้ว่าล่าสุดครับทางการไทยจะพบตัวคุณซิงซิงแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ได้ทิ้งร่องรอยปริศนาไว้อย่างมากมาย ทีมข่าว The Standard ได้พูดคุยกับศาสตราจารย์ดรปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีอธิบายไว้น่าสนใจว่านี่คือเหตุการณ์คนจีนหลอกคนจีนที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และใช้ฐานที่ตั้งทั้งประเทศเพื่อนบ้านของไทย และกลางเมืองเฉินตูในประเทศจีนส่วนรองศาสตราจารย์พลตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูล ได้พูดในรายการ The Standard Now ว่าขบวนการนี้มาในรูปแบบจีนเทา ซึ่งเชื่อมโยงกับนักการเมืองท้องถิ่น และนักการเมืองระดับชาติของประเทศไทยทำให้ล่าสุดครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยได้พูดย้ำชัดว่ารัฐบาลจะใช้ยาแรงในการร่วมกันซีลชายแดนสองชั้น เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การค้ามนุษย์และผู้มีอิทธิพล ซึ่งสถานีตำรวจในพื้นที่ต้องทำงานให้เต็มที่และต้องเห็นผลภายใน หก เดือน แม้บางคนครับอาจจะมองว่ารัฐบาลเหมือนจะไม่ได้สนใจแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่ว่ามาตรการซีลชายแดนก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายจะแก้ปัญหาหรือลดปัญหานี้ได้มากน้อยเพียงใด